วันนี้กูว่าง กูเลยมาออกคลิปจิกหมอยสอยหีสาธารณะของพวกมึง อีวาสนากิ่งแก้วแอนเพลลิง อีช็อกโกลีขายหีที่พัดพง อีกุลีขี้ข้าชั้นต่ำที่บ้านพักคนชราอีพลเมืองชั้นสาม อีเปกัญญาแรดร่านไก่เยสัตว์ อีแม่เลาอีมาม่าสั่ง อีกะหรี่ขายหีนะซ่องโซโห บ่อนไพ่บ่อนการพนันพนันเดินสายขายหีไปทั่วยุโรป อีชวีวันหีคันจันไลใจหมาหน้าควยช้าง อีดอกทองมนุษย์ป้า อีบ้านนอกไม่พัฒนาอีชนบทภูทร อีกะหรี่ภูเก็ตหาดป่าตอง มึงเป็นเหี้ยอะไรมากป่ะอีสัตว์ฮะ เห็นดิ้นหีสั่นหมอยหมอยกระจายทั่วโลกออนไลน์ไปหมดนะ อีดอก เห็นเข้ามาส่องกู แฟนเพจกูและเอาไปเห่า กูจะทำคลิปไม่ทำคลิป หนักหีหนักแต๊ดอะไรโสเพณีกะหรี่ชั้นต่ำอย่างมึงฮะ อีพวกจันไรดอกทองระยำ อีคังคกตกถังขี้ อีจกกระเปดหน้าส้นตีน ฮะ อีดอก มึงเอาเวลาที่มึงมาตามเสือกเรื่องกูอะไปพัฒนาตัวเองไปนะ สถานภาพของมึงอะเป็นพลเมืองชั้นต่ำของประเทศอังกฤษนะ ขนาดคนอังกฤษเขายังทำคลิปไล่พวกมึงให้ไปดูดควยเลียหีเจ้าเนี่ย พาลูกหน้าลิงของมึงไปขายหีที่พัดพงเหมือนเดิม เหมือนมึงอะอีดอกจำเอาไว้อีแบนนะอีสัตว์อย่ามาเสลออีดอก กูจะทำคลิปอะไรแอดมินในเพจของกู เขาเอาคลิปเด็กอ่ากระเทยนะที่ถามไอ้ภูมี่ไอ้ภูมี่นะหีแมวเนี่ยสั่งสอนให้ประชาชนพอเพียงนะ แต่ตัวมันเองลูกหลานเหลนหลนนะเครือข่ายสัตว์นรกจันไรเดรัจฉานของมันเนี่ยไม่ยอมทำแต่จะให้ประชาชนพอเพียงนะ แต่มันเสือกขโมยเงินปล้นภาษีประชาชนจนมันกลายเป็นหมากากสัตว์ที่รวยอันดับหนึ่งของโลก จนชาวต่างชาติฝรั่งเนี่ยเขาทนไม่ได้นะ ที่มันเนี่ยคดโกงคอร์รัปชันจากประชาชนคนที่เลี้ยงมันเนี่ยนะประชาชนนอนตายเกลื่อนถนนเป็นเบื่อ ไม่มียาค่ารักษาพยาบาลฟรีๆ ไม่มีค่า การศึกษาเล่าเรียนฟรีๆนะ คนเนี่ยเดือดร้อนกันไปหมดทั่วทุกหย่อมย่าทั่วทุกภาคนะอีดอกอีส้นตีน มึงจะดูดควยเลียหีเจ้าดูดไปแต่อย่าเห่านะ ถ้าเห่าแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่าเห่า เพราะมึงมันเหมือนสัตว์นรกสัตว์ชั้นต่ำอบีมาพารามิเซียมอีดอกทอง มึงเคยเรียนไหมฟิสิกส์อ่ะ มึงเคยไม่ได้เรียน มึงคงไม่ได้เรียนวิชาฟิสิกส์เคมีอะไรหรอกนะ เพราะมึงจบป สี่ ยังไม่จบอ่ะ ถ้ามึงจบดีมึงคงไม่ไปขายหีแถวพัดพง พวกมึงคงไม่ไปขายหีแถวหาดป่าตองหรือว่าซ่องโซโห ถ้าไอ้ภูมินะหีแมวดีอ่ะทำไมมึงต้อง ทำไมพ่อนอกน้ำเงี้ยนของมึงอ่ะ ต้องปล่อยให้มึงมาเดินสายขายหีที่ซ่องพัดพัดพงตอนมึงท้องเจ็ดเดือน ต้องให้ฝรั่งเนี่ย แขกชาวต่างชาติเนี่ยมากระแทกรูด่าของมึงเนี่ย จนมึงต้องขายหีหนีชีวิตบัดซบเนี่ย มาอังกฤษ ฮะ อีส้นตีน มึงหัดใช้สมองคิด นี่ไงความแตกต่างระหว่างกะหรี่กับฮีโร่มึงเข้าใจหรือยังว่าทำไมตำรวจศาลนะพลเมืองชาวอังกฤษสื่อต่างๆของนานาอารยประเทศแล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงของประเทศต่างๆแล้วก็องค์กรต่างๆถึงกางปีกปกป้องคุ้มครองสนับสนุนใช้ให้กูใช้ไล่ใช้แฉแลกแหกขี้ขี้บี้ควยเจ้า แล้วก็ไม่เล่นงานกูเวลาที่พวกมึงอะไปแจ้งความเท็จนะแต่เขากลับโทรศัพท์มาบอกผัวกูแล้วก็มาบอกกูว่าพวกกะหรี่ขายหีชั้นต่ำจากเมืองไทยเนี่ยนะมาใส่ความยูอีกแล้วนะแต่ไอไม่รับแจ้งไอถีบหน้ามันออกไปแล้วตอนนี้มันก็มาแจ้งเฮียหาอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่ามีประวัติอยู่ในโรงพักนะ กูจะบอกเอาอะไรไว้ให้ว่ามึงจะดูดควยเลียหีเจ้าทำไปแต่อย่าเสือกอย่าแรดร่านเงียนประเทศนี้ไม่ใช่ประเทศของมึงนะถ้ามึงรักเจ้ามากเนี่ยกลับไปขายหีเหมือนเดิมพาลูกหน้าลิงอุบาทอักลี่หุ่นอ้วนเหมือนผัวเมื่อกลับไปขายหีเหมือนมึงด้วยอีดอกนะประเทศนี้เขาจ่ายภาษีเลี้ยงดู การศึกษาฟรีๆการรักษาพยาบาลฟรีๆให้ลูกมึงมึงต้องหัดสำนึกบุญคุณคนอังกฤษหัดกตัญญูบ้างนะเขาให้งานให้การมึงทำเนี่ยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวก็บุญเท่าไหร่แล้วเพราะความสามารถสมองมึงไม่มีมึงอยู่เมืองไทยมึงก็ทำได้แต่อาชีพขายหีนะหนังหน้าสีผิวอย่างมึงการศึกษาสาธารสถานภาพอย่างมึงเนี่ยถ้าไม่ไปปลูกผักปลูกหญ้าเหมือนพ่อแม่มึงเป็นชาวสวนมึงก็ต้องมาเป็นคนใช้บ้านพ่อแม่กูมึงจำเอาไว้หนังหน้าเหี้ยๆกามเหลี่ยมดั้งแม็กนะจมูกบานอย่างมึงเนี่ยหีดำปีอย่างมึงเนี่ยอีแบนนี่อีวาสนากิ่งแก้วนะอีช็อกโกแลตขายหีเป๋อีอีแรดร่านเหมือนกันนะอีดอกทองมึงขายหีขายไปค่ะอย่ามาเสือกแกว่งหีสาธารณะเสือกกับกูนะคนละชั้นขนาดมึงหมดเงินจากค่าขายหีเนี่ยไปซ่อมหนังหน้าเอาฟิลเลอร์เนี่ยยัดปากจนเหมือนหีหมาโดนเย็ดเนี่ยแล้วก็เอาซิลิโคนเนี่ยยัดหน้าอกจนโอ้โหนมเป็นกะลาครอบสองอันสองใบอีดอกแม่งขนาดมึงเอาโบท็อกฉีดหนังหน้ากูเนี่ยสามสิบห้าแล้วลูกสองหนังหน้านี่ไม่ได้มีปงมีแป้งเลยอีดอกนะหน้ากูยังตึงกว่ามึงเพื่อนฝรั่งกูเขายังบอกเลยอีสัตว์นะนี่มันเป็นกระเทยตัดควยมาเดินสายขายหีที่ประเทศเขาอีกแล้วอีส้นตีนนะมึงไม่ได้สวยกูบอกเลยนะหนังส้นตีนกูเนี่ยมึงเห็นปะส้นตีนกูเนี่ยยังงามกว่ามึงนะอีดอกถ้ามึงสวยจริงอะไรจริงดีฉลาดเลิศเพอเลิศเลอ perfect เนี่ยฝรั่งชาวต่างชาติเขาจะต้องเข้าข้างมึงนะแต่นี่ก็เห็นฝุ่นใต้แต๊ดละอองใต้ตีนเนี่ยด้วยกันไปดูดควยไปกดไลค์ให้กันนะกูไม่เห็นเคยมีฝรั่งต่างชาติแบบเป็นองค์กรใหญ่ๆหรือว่าเป็นสื่อต่างชาติเนี่ยเขาให้มึง อวยมึงเลยไม่เคยเจอนะส่วนอีชวีวันหีคันจันไลมึงอยากจะด่านายกปูเหรออยากจะด่าอะไรด่าไปพวกกูก็มีสิทธิ์ใช้ไล่แฉแหลกไอ้ภูมิหน้าหีแมวได้นะอย่าดิ้นอีสัตว์นะมึงอย่าไปเที่ยวไล่ล่าน้องกระเทยเลยที่เขามาออกความคิดเห็นว่าไอ้ภูมิหน้าหีแมวเนี่ยดีแต่เห่าหอนให้ประชาชนพอเพียงแต่ตัวมันเองทำไม่ได้อีสัตว์ เอาเวลาของมึงไปซ่อมหนังหน้าอีป้า นะหนังหน้าเหี่ยวจะตายหาเหนียงนี่ยาแล้วต้องเอารูปสมัยขายหีตอนเก่าๆตอนมาอังกฤษเนี่ยขึ้นรูปปัจจุบันมึงไม่เอาขึ้นเลยอีดอกตีนกาเต็มเลยอีสัตว์นะพูดภาษาไทยยังไม่ชัดเลยภาษาอังกฤษนี่ก็ง่อยอีกนะมึงถึงต้องไปทำงานเช็ดขี้เก็บเยี่ยวหมาที่โรงพยาบาลสัตว์เลี้ยงเนี่ยอีดอกอีส้นตีน นะถ้าไอ้ภูมินะหีแมวมันดีจริงอะพวกมึงทำไมไม่พาผัวพาลูกมึงกลับไปกะลาแลนด์ มึงมาอยู่ทำไมอังกฤษประเทศที่เขาไม่เอาไอ้ภูมิหน้าหีแมวกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองอะที่เขาเข้าข้างสนับสนุนกูอะ ฮะอีดอกหน้าด้านหน้าทนและแหมพวกมึงจะแบนอเมริกาอย่างงู้นอย่างนี้อีส้นตีนเอ้ยแหมวันก่อนยังเห็นอีแบนเข้าไปบอกเนี่ยปีปีหน้าเดี๋ยวจะพาลูกมาฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาอีส้นตีนอีกระดีอีขายหีอีช็อกโกแลตหน้าหน้าหนังแต๊ด แหมอีดอกมึงจะเข้าไปอยู่ประเทศไปเที่ยวประเทศเขาทำไมล่ะประเทศที่เขาคว่ำบาตรไอ้รัฐบาลคณะควยสมชื่อควายสมชายอ่ะฮะ อีกุลี อีอีแรงงานชั้นต่ำอีพลเมืองชั้นที่สาม แหม ทำเป็นเอาไอ้ภูมิหน้าหีแมวขึ้นเว็บไซต์อีดอกพ่อเหี้ยอะไรปล่อยให้ลูกไปขายหีตอนท้องเจ็ดเดือนโดนฝรั่งชาวต่างชาติกระแทกรูดากเนี่ยจนจิตใจมึงวิปริตวิปลาสเนี่ยโดนฝรั่งลงแขกโดนแมงดาตบกระทืบนะมึงเลยเอาความรุนแรงเนี่ยมาใช้ในประเทศอังกฤษจะมาตบมาตีมาไล่ล่าฆ่าทำร้ายคนที่ความคิดเห็นต่างจากมึงเนี่ยจนตำรวจต้องบุกซ่องของมึง นะ อีผัวหลังอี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 ไม้หน้าหนังควยเนี่ยไม่เคยสั่งสอนให้มึงเป็นคนดีเลยใช่ไหมฮะอีดอกตั้งแต่มึงมาอยู่ประเทศอังกฤษเนี่ยผัวมึงไม่เคยสั่งสอนเรื่องกฎหมายเลยใช่ไหมว่าอย่าเอาความรุนแรงที่เกิดขึ้นในชีวิตมึงที่มึงโดนพ่อแม่ในไส้ของมึงข่มขืนจนมึงเนี่ยไม่ยอมกลับไปเผาผีพ่อแม่มึงและแถมมึงยังโดนแมงดาตบกระทืบแล้วก็แขกที่มาซื้อขายหีมึงเนี่ยนะถีบตะบันหน้าจนหน้ามึงหน้าหนังเหี้ยจมูกแบนจนปัจจุบันเนี่ยนะอย่าเอาความจันไรใจหมาสันดานสัตว์หนังหน้าเหี้ยของมึงมาใช้ที่ประเทศอังกฤษกูบอกแล้วไงขนาดมึงยังทำเหี้ยอะไรกูไม่ได้เนี่ยตำรวจพลเมืองอังกฤษเขาจะกระทืบหนังหน้าเหี้ยของมึงเอานะมึงจะไปตามล่าน้องกระเทยที่เขามาด่าไอ้ภูมิหน้าหีแมวออกคลิปแหมอีดอกมึงเอาเวลาไปสั่งสอนลูกมึงเหอะว่าอย่าขายหีบนมึงจำไว้นะอีสัตว์แบนอีวาสนากิ่งแก้ว หนังหน้าเหี้ยการศึกษาต่ำบ้านจนและยังดูดควยเลียหีเจ้าอีกมึงรักเจ้ามากไงมึงเสียค่าเครื่องบินกลับไปปั่นจักรยาน Bike for Mom สิรักจักรีวงศ์องค์ส้นตีนมากขนาดพ่อแม่มึงมึงยังไม่เอาเงินไปเผาเลยอีลูกเนรคุณอีช็อกโกแลตอีขายหีอีโสเพณีนะพวกที่มึงคบคบกันอยู่เนี่ยก็อาชีพขายหีมึงไปสืบประวัติมาสิพวกมึงเนี่ยไม่มีใครได้จบปริญญาเหมือนอาจารย์หวานเหมือนเออคุณดวงจำปาหรือว่าเหมือนอาจารย์การดาแน่งน้อยฝ่ายประชาธิปไตยก็ที่พวกมึงก็คบคบกันอยู่ก็เมียฝรั่งเมียเช่าที่มาจากหาดป่าตองภูเก็ตอย่างเงี้ยนะซอยคาร์บอยซอยนานาพัดพง ซ่องโซโหลงนวดอะไรอย่างเงี้ยนะอย่ามาเทียบรัศมีอย่ามาเทียบรัศมีนะเข้ามาในเพจกูเนี่ยเข้ามาได้แต่ตัวมึงเองเนี่ยก็ต้อง เจ็บช้ำน้ำใจนะอกกลัดหนองเพราะมึงทำเหี้ยอะไรกูไม่ได้นะได้แต่เห่าหอนกับพวกฝุ่นใต้แต๊ดละอองน้ำเงี้ยนพวกเดียวกันไปวันๆนะอย่างมึงทำอะไรได้แค่เดินเข้าไปในสถานีตำรวจเนี่ยไปกล่าวหากูเขาก็ search ชื่อมึงเขาเห็นชื่อมึงเนี่ยที่ไปโดนตักเตือนแล้วก็โดนเซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรขึ้นมากันเขาก็โทรศัพท์มาบอกผัวกูผัวเก่ากูมาบอกกูแล้วว่าพวกมึงเนี่ยเอาอีกแล้วนะอีดอกขนาดนักข่าวหนังสือพิมพ์อะ เขายังไม่ response มึงเลยอีดอกมึงบอกว่าเดี๋ยวมึงจะออก บี บี ซี อีโรสได้ออกแค่ Channel โฟร์ ตอนนี้นี่ผ่านมาปีหนึ่งแล้วนะอีเหี้ยกูยังไม่เห็นมึงออกสื่อเพื่อพ่อหลวงภูมิหน้าหีแมวมึงเลยอีวาสนากิ่งแก้วอีช็อกโกแลตพัดพงฮะอีดอกถุยน้ำลายลงกับพื้นน่ะแล้วก็เลียขึ้นไปอีกเนี่ยหน้าด้านหน้าทนนะหน้าแหกหน้าแตกกลางสื่อโลกออนไลน์เนี่ยรักไอ้ภูมิหน้าหีแมวมากอะมึงทำเหี้ยอะไรได้ตอนนี้อีดอกฮะมึงเข้าไป ยู เอ็น เข้าไปในสหประชาชาติเหมือนพี่อเนกได้ไหมเข้าไปรายงานได้ไหมว่าพวกกูเนี่ยเป็น terrorist เป็นอะไรเขาเชื่อมึงไหมเขาเชื่ออีช็อกโกแลตขายหีอย่างมึงไหมคะอีส้นตีนแม้ขนาดพวกเดียวกันยังไม่เอาเลยอีเอมมี่สีประแดกแล้วก็อีโซโซหีแล้วก็อีปุ๋ยหมอนวดควยเนี่ยอย่างเอามึงมาแฉว่ามึงก็เป็นช็อกโกแลตขายหีเขียนหนังสือเกี่ยวกับชีวประวัติมึงด้วยด้วยอีส้นตีนนะอย่าเยอะมึงเลิกยุ่งเรื่องการเมืองได้แล้วล่ะสัตว์นรกอย่างมึงสู้ไปก็ไม่ชนะกูบอกแล้วไงแนวรบในต่างประเทศพวกกูแข็งแกร่ง the ยู เอส เอ นะแล้วก็ the อี ยู Australia New Zealand แล้วก็แคนาดาประเทศในเครือจักรภพทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนข้างบ้านประเทศญี่ปุ่น support พวกกูหมดเข้าข้างปกป้องสนับสนุนนะอีเหี้ยมึงเห็นแล้วยังล่ะว่า พอผัวเก่ากูและกูทำเรื่องเข้าไปถึงกระทรวงการต่างประเทศเป็นยังไงล่ะตอนนี้ชื่อกูหนึ่งหนึ่งสองไม่มีแล้วออกข่าวมาสามครั้งเนี่ยไอ้พวกคณะควยสมชื่อคำสั่งชั่วเนี่ยไม่เอาชื่อกูลงเพราะมันรู้แล้วว่ามันทำเหี้ยอะไรกับกูไม่ได้ยิ่งทำยิ่งเจ็บนะยิ่งทำยิ่งเข้าเนื้อตัวพวกมันเองก็เหมือนมึงอะมาแรดร่าเนียนแม้จะมาข่มขู่กูให้หยุดให้กลัวอีดอกผลสุดท้ายแม่งเจอประจานเองไล่ล่าคนอื่นผลสุดท้ายมึงโดนตำรวจไล่ล่าโดนประชาชนคนอังกฤษไล่ล่ากูจะบอกเอาไว้ให้นะว่าพี่น้องเสื้อแดงที่เขาไม่ปรากฏ ชื่ออยู่ในเกาะอังกฤษเนี่ยเขามองพวกมึงอยู่นะอีดอก บ้านเลขที่มึงก็มีที่ทำงานผัวก็มีถ้ามึงแรดร่านเงียนอีกนะเขาทันทีแจ้งความไปบอกเจ้าหน้าที่ของอังกฤษนะแล้วก็ตำรวจเขารอสอยพวกมึงมึงแค่พลาดทีเดียวทำคลิปออกมาข่มขู่คุกคามปลุกระดมหรืออะไรแค่ทีเดียวผิดกฎหมายตอนนี้มึงขึ้นศาลนะ แล้วคือผัวมึงเนี่ยได้ดังแน่ที่บริษัทจะได้รู้ว่ามีเมียขายหีเป็นช็อกโกแลตอยู่พัดพงมาก่อนอีดอกนะแล้วกูเนี่ยด่ามึงจิกหัวสอยหมอยด่ามึงว่าเป็นอีกะหรี่ขายหีกูก็ไม่ผิดกฎหมายของอังกฤษเพราะมึงทำจริงๆนะเพราะมึงขายหีที่ซองพัดพงอย่างที่คลิปที่อีอแมนด้าเนี่ยมันเอามาปล่อยเนี่ยมันก็คือเรื่องจริงนะอีดอกอีส้นตีนอีน่าเกลียดอี ugly อีผัวหลังอ้วนแหมมาอยู่อังกฤษนึกว่าจะเลิศเลอ perfect มาอวดกูกูจะบอกให้หนังหน้าคนใช้บ้านบ้านพ่อแม่กูยังดีกว่ามึงอีกนะอีดอก อีสัตว์อย่ามาอวดอีส้นตีน นะมึงเอาเวลาเนี่ยไปลดความอ้วนให้ลูกมึงเนี่ยลูกมึงยังไม่ teenager เลยแม่งอ้วนเหมือนหมูอีเหี้ยหน้าตาอับปีเหมือนมึงกับอีเหี้ยไหมอย่าอีดอกทองอย่าเยอะนะเอาเวลาไปซ่อมกับสมองมึงหนังหน้านะไปแดกยาโรคประสาทต่อขนาดเพื่อนมึงอะที่ไปตัดขนหมอยให้มึงถึงบ้านนะยังเอามาแฉว่ามึงต้องแดกยาแก้เครียดแดกยาโรคบ้าวิปริตวิปลาสเนี่ยเพราะว่าเครียดมากนะตำรวจดูถูกมึงเมื่อมึงขายหีไม่ยอมจัดการอีรถ บอกแล้วไงสถานะมันต่างกันกะหรี่กับฮีโร่ยังไงมันก็ต่างกันวันยังข้ามจำไว้นะอีช็อกโกแลตแบนนี่สีตับเป็ดอีวาสนากิ่งแก้วแอนเพลลิงอีดอกทองแล้วก็อีเป๋กัญญาแรดร่านมึงไปขายหีต่อไปเพราะถ้ามึงไม่ขายหีมึงไม่มีความสามารถทำงานอะไรทั้งนั้นนะมึงต้องขายหีเอาเงินมาอัปเกรดทำหรูเพื่อแลกไลค์กับฝุ่นใต้แต๊ดละอองใต้ตีนนะเพราะตอนนี้ไม่มีใครเขาสนใจมึงนะมึงเป็นตัวแทนจะมาปราบกูแต่ไปไปมากูปราบมึงแทนเนี่ยมึงเสียหน้าหีแหกจำเอาไว้แล้วก็อีชวีวันหีคันจันไรใจหมาหน้าส้นตีนอีมนุษย์ป้าอีหน้าหนังเหี่ยวอีหน้าตีนกาอีเหนียงยานมึงจำเอาไว้มึงไปเก็บขี้เก็บเยี่ยวทำโอทีอีสัตว์นะมึงจะได้มีบ้านสวยๆอะไรอย่างนี้เหมือนกูอีดอกนะนี่มึงยังอยู่บ้านโกโลโกโสนะนั่งผัวที่มึงถอยออกมาจากซ่องภูเก็ตหาดป่าตองน่ะอีดอกอย่าเยอะ อีระยำจำบอนนะ อีบ้านนอกภูทรจนการศึกษาต่ำและยังดูดควยเลียหีเจ้าอีกนะแทนที่จะช่วยชนชั้นของมึงไม่ให้ต้องตกเป็นช็อกโกแลตขายหีแบบพวกมึงเองเนี่ยอีส้นตีน มึงจำเอาไว้นะอีดอกมึงมาเสือกมาไหลนะกูออกคลิปจิกด่าค่ะออกคลิปจิกด่าถ้ากูมีเวลาว่างนะกูไม่ปล่อยให้อีโสเพณีอย่างพวกมึงเนี่ยมาทำให้คนไทยในอังกฤษเสียชื่อเสียงหรอกอีดอกนะคนไทยในอังกฤษเนี่ยเขาดีๆก็มีเยอะ จำเอาไว้อีสัตว์เดี๋ยวกูจะมาด่ามึงใหม่